คนนี้ไม่อัสลาม
อะไรเซโลซาเล
คุณทุกคนครับ พี่ครับ ขอไปซอยซอยแปดครับ ซอยแปด
อาลินอาลินขึ้นไหมคะขึ้นไหม
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นให้หนูขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังเลยนะ ให้น้องขึ้นแล้วอันมีให้น้องขึ้นก่อน
ดูก่อนนะคะ ให้
ไอเด็กดื้อ
อะไร
นั่งดินั่ง ก็ขึ้นนั่ง
ดูเด็กพวกนี้กันนะคะ ไอเด็กนี่มันชอบเดินติดตาค่ะ
ก่อน
ไม่ลองไม่ลอง
น้องอายินครับออกหน่อยครับน้องอายินให้ให้บังขึ้นมั่งครับน้องอายิน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ครับบังน้อง
นั่นอะไรอ่ะ
เอาหน้าไปเลย
เฮ้ย พี่สมอง
ไปยกล้อกับพี่
เฮ้ยโอ้ยยาสปีด
ไปยกล้อกับพี่ไปไปยกล้อกันพี่ มานี่เร็ว
เฮ้ย
บ๊ายบาย ไปเร็วมาไปยกล้อกับพี่เร็วมา
มาแล้วครับ
ให้น้องขึ้นก่อนได้ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
อาลินไปอาลินไป อาลินไป
อันนี้ไปยกล้อกับน้องไป
ให้อาลินขึ้นก่อน อาคะดูนะคะอาคะ อาคะเดี๋ยว อาคะแบบนี้
เดี๋ยว
นะคะ
มีหนังล้างอ่ะ ให้อาลินดูเดี๋ยว กินข้าวรอ
อาคาลินอาคินอาลินอาคาแบบนี้ อาคา
มากิน
อาคาแบบนี้
อันนี้มีไปมีไป
อาเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตีนเข้ารอนะ
อ้าวไม่แก้
ลงเหรอ
เดินน้ำลม
ลงลง มามา ไปกันครับ ไปแล้วครับผู้สาว ตัวนี้ครับ คุณอาไปตื้อคุณอาไปตื้อเดี๋ยวมันกัด ดูบีพวกนี้กัน ดูหมากัน พี่เราจะดูหมา ขาดูเลย
ไอ้
ดูพวกผีอันนี้กันดิครับ ดูผีพวกนี้กัน อะไรไม่ได้อะไรไม่ได้ ไปแล้วนะ ทุกคนครับวันนี้ผมมาถึงซอยป่าแล้วครับผมจะกลับบ้านค่ะ
เพราะว่า เราก็ปิดพูดค่ะ
ทุกคนครับอยู่มีเมื่อกี้ครับ ฮัลโหลมา ฮัลโหลมาตา เราชนะ ลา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 อาชาบะระสตาโจ
เฮ้ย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  ยา ว้าว เย้ รอน้องอลินก่อน
น้องอลินขึ้นเร็ว
นั่นน่ะ ระวังตาม
ตาม
ตะกัน ไอ้
พวกนี้กันครับ
ได้ ได้ ได้
เออเออเออไป ไปลงคูเลย
ไปลงคูไปลงคู
ลงไป เอาไว้ใจไม่ลงอ่ะ
ใครเด็กมั่งเอามาเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เดียมึง นั่ง